เมื่อชีวิตแมวสำคัญกว่าคนในบางประเทศ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ ผมแชมป์พิรพลวันนี้สรุปบอล English Premier League นัด ยี่สิบสี่ for some teams เอาแบบสั้นๆครับ เพราะวันนี้มีเรื่องคันมาก แมว เริ่มแบบไวๆครับ ดูนาฬิกามุมบนซ้ายนกขมิ้นใช้เวลาแค่ สามสิบเจ็ด วินาที แต่สถิติที่เร็วกว่าและก็ Fast Animal ก็คือ เจ็ด วินะครับ จัดไปโดยเชนลอง สาม ปีที่แล้ว สุดท้ายจบแบบเร้าใจศึกสัตว์ปีกครับ The Eagle อินทรีน้ำเงินแดงอันดับ สิบสาม บุกเสมอนกขมิ้น Canary อันดับ สิบแปด หนึ่งหนึ่ง เสี่ยงตกชั้นกันทั้งคู่ นิวคาสเซิลหนีโซนตกชั้นสำเร็จจาก Shot เด็ด คีแรน ทริปเปียร์ right back oh go จัดไปประตูแรกชนะลูกอมเอเวอร์ตัน สามหนึ่ง ขึ้นมาที่ สิบเจ็ด นะครับตราบใดไม่จบ ยี่สิบ สิบเก้า สิบแปด ยังได้หายใจในลีกสูงสุดต่อไป At London ซนฮึงมิน อุตสายิง แตกไก่โคเรียน ก็ยังไม่วิน โดน South บุกมายำถึงรัง สามสอง อยู่กลางตารางเป๊ะ ส่วนไก่โคเรียน still seven แมนยูได้ป๊อกบูมซัดตูม แต่กลุ้มใจต่อไปสุดท้ายทำได้แค่บุกเสมอทีมอันดับสุดท้ายทีมอันดับ ยี่สิบ เบอร์ลี่ หนึ่งหนึ่ง ซึมซึมอยู่ที่ หก ต่อไปปีศาจดาบไม่คม เดียโก้โชต้าฮอตเป็นบ้าซ่าสองลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ สองศูนย์ นะครับ จองที่สองต่อไป ส่วนเรือใบมซตรรตปได้อดีตลูกจิ้งจอกอัลจีเรียนริยาดมาเรส พี่มาเนี่ยเล่นในอังกฤษมา เก้า ปีนะครับ แล้วก็ปีที่ดีที่สุดก็คือปีที่พาเลสเตอร์ซิตี้เป็นแชมป์ลีก ปี สองพันสิบห้าถึงสิบหก เนี่ยแหละฮะ ลง สามสิบเก้า นัดซัดไป สิบแปด แต่ปีนี้เนี่ยเล่นไปแค่ ยี่สิบเจ็ด ซัดไปแล้วถึง สิบหก มีโอกาสสร้าง his personal new best just three more with many to play for พี่น้องครับตารางเนี่ยแมนซิตี้นำลิเวอร์พูลอยู่ถึงเก้าแต้มนะครับแต่ลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลชนะไอ้นัดตกค้างนี่ช่องว่างจะถูกบีบเหลืออยู่หกก็ลุ้นกันต่อไปนะครับ แต่คู่ที่สำคัญที่สุดครับคือคอนเวสต์แฮมครับก่อนแข่งนี่มีประเด็นครับเคิร์ตซูมากองหลังฝรั่งเศสวัยยี่สิบเจ็ดค่าตัวก็แพงรวยก็รวย อยู่กับน้องชายที่บ้านครับชื่อโยอันคงว่างๆแล้วก็เซ็งๆฮะอุ้มแมวที่เลี้ยงอยู่เนี่ยนะครับโยนลงพื้นแล้วเตะเหมือนเป็นลูกบอลเลยครับแล้วก็จับแมวมาวางบนโต๊ะแล้วก็ตบแมวร่วงจากโต๊ะและไอ้เหล่าช็อตเฉาที่ไม่น่าจัดไปเนี่ยไอ้น้องชายก็ถ่ายคลิปลงโซเชียลแต่ทั้งหมดเนี่ยเราจงใจขอเล่าแบบไม่โชว์ภาพชัดๆนะครับเพราะว่าประเทศที่เจริญเนี่ยสอนว่าอะไรที่มันดีๆที่มันจรรโลงที่ดูแล้วมันเจริญหูเจริญตาต้องให้ดูชัดๆส่วนอะไรที่ชั่วชั่วเลวๆเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี อาจจะเล่าได้แต่ต้องให้เห็นภาพเห็นความละเอียดน้อยที่สุด แล้วไอ้ตลอดเหตุการณ์ไอ้ทั้งคู่นี่ก็ขำกันเหลือเกินประเทศที่เจริญเขาก็รับไม่ได้ครับ โอ้เป็นเรื่องใหญ่สิครับแมวสองตัวเนี่ยถูกยึดแล้วก็ส่งไปให้องค์กรต่อต้านความรุนแรงต่อสัตว์ดูแล แล้วก็ทาง Adidas เนี่ยประกาศยกเลิกการสนับสนุนเคิร์ตซูมาหรือภาษาชาวบ้านก็ถอดจากการเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยแหละครับแต่ที่น่าสนใจคือบทลงโทษครับน้องชายซึ่งเป็นคนถ่ายเนี่ยซึ่งดังน้อยกว่ารวยน้อยกว่าเล่นให้ทีมที่เล็กกว่า โดนทีมในดิวิชั่นห้าของอังกฤษแบนอย่างไม่มีกำหนดส่วนตัวพี่เนี่ยเคิร์ตซูมาซึ่งเป็นคนเตะเป็นคนตบเนี่ยคนนี้ดังกว่าค่าตัวแพงกว่ารวยกว่า ก็ โดนสโมสรสั่งปรับเงินครึ่งเดือนสิบล้านบาท โดยค่าปรับก็จะถูกนำไปบริจาคช่วยให้องค์กรที่เขาช่วยเหลือสัตว์นะครับแต่สุดท้ายคุณผู้ชมฮะเคิร์ตซูมาถูกส่งลงสนามในเกมล่าสุดเนี่ยฮะใส่เบอร์สี่เนี่ยแหละซึ่งเวสต์แฮมก็ชนะตั๊กแตนวัตฟอร์ดไป หนึ่งศูนย์ ครองที่สี่ต่อไปนี่อาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมอังกฤษดีกว่าไทยครับเขาเตะแมวหนึ่งป้าบตบแมวหนึ่งทีโดนยกเลิกสัญญาพรีเซนเตอร์โดนปรับเงินอีกสิบล้านบาทแทบจะหมดอนาคตเลยนะฮะแต่บ้านเราเนี่ยทำผิดกฎหมายจราจรแบบชัดๆเสี่ยงฆ่าคนบนถนนขับรถบนฟุตพาธฆ่าคนคาทางม้าลายหลายคนทำผิดกฎโดยการเซลฟี่ถ่ายตัวเองบนโซเชียลหลักฐานชัดเจนก็เห็นมานานแต่ไม่เห็นจะมีการเปลี่ยนแปลงและอะไรที่มันดีขึ้นอย่างชัดเจนสักทีอาจจะมองได้ว่าประเทศที่เจริญแล้วเห็นสวัสดิการของสัตว์สำคัญกว่าบางประเทศเห็นสวัสดิการของคนกันเองก็เป็นไปได้เคิร์ตซูมานี่จากกรณีเตะแมวตบแมวเนี่ยก็โดนล่อมาสัปดาห์เต็มๆแต่ล่าสุดเพื่อนร่วมทีมทนไม่ไหวครับคุณแอนโทนิโอกองหน้าจาเมกันก็ออกมาเปิดใจนักข่าวไปถามรู้สึกยังไงเพื่อนคุณอย่างนี้ควรจะหมดอนาคตหรือไม่แอนโทนิโอตอบน่าสนใจครับเขาตอบว่า คุณนักข่าวครับช่วยผมที ผมขอถามกลับหน่อยว่าสิ่งที่รุ่นน้องผมทำเนี่ยกับการเหยียดสีผิวทำร้ายร่างกายเพราะเชื้อชาติอะไรเลวกว่ากันผมไม่ได้เห็นใจผมไม่ได้ให้อภัยกับพวกทำร้ายสัตว์นะผมไม่เห็นด้วยอย่างแรง แต่ มีคนหลายคนที่โดนตัดสินว่าเหยียดสีผิวโน่นนี่นั่นก็โดนแบนไปแปดนัดหรืออะไรก็ว่ากันไปแต่ก็สามารถมามีชีวิตมาเล่นบอลต่อได้ทันทีแต่ตอนนี้ทุกคนที่บอกรุ่นน้องผมไปเตะแมวตบแมวต้องโดนไล่ออกจากทีมต้องให้จบอนาคตต้องเสียทุกอย่างในชีวิตมันเยอะเกินไปไหม ถ้า เขาจะต้องโดนหนักขนาดนี้ไอ้พวกที่ทำร้ายร่างกายไอ้พวกที่เหยียดหยามเชื้อชาติฝรั่ง ที่ดูถูก คนผิวสีเข้ม หรือคนเอเชียที่โดนทำร้ายไอ้คนที่มัน racist เนี่ย มันเลวกว่าพวก เตะแมวตบแมวหรือเปล่าอ่ะพี่น้องว่ายังไง ก็คอมเมนต์กันได้แล้วก็ขอฝากนะครับตอนนี้ผมได้เปิดใจกับ Spring News นะครับเกี่ยวกับเรื่องเป้าหมายพิธีกรกีฬาในอนาคตและตลอดชีวิตที่ยังเหลืออยู่ของผมล่าสุดวันศุกร์เนี่ยก็มีคนดูไปเกือบ ห้าแสน คนแล้วก็ขอบคุณมากๆสำหรับทุกกำลังใจส่วนใครที่สงสัยผมทำอะไรตอนนี้ก็มีช่องนี้แหละครับ YouTube ChampJudPai แล้วก็รายการ TV ทุกคืนพฤหัส ห้าทุ่มสี่สิบห้า ที่ช่อง สามสิบหก ซึ่งเราก็เพิ่งสัมภาษณ์เจชนาโลมาตอนนี้มีสองภาคแล้วก็ชมย้อนหลังได้นะจ๊ะ
ยิงเข้าแต่เล่นไม่ดีอ่ะมันไม่มีใคร happy หรอก กองหลังไทยก็มีปัญหาไม่มีกองหน้าไทยก็มีแต่ตัวต่างชาติที่ซื้อมาเนี่ยมองเห็นง่ายๆแล้วพี่พอออกไปอะทีมชาติกองหลังกับกองหน้าไทยไปสู้ใครอะ อย่าเรียกว่าซอนเป็นนักฟุตบอลเอเชียเลยจริงๆเขาเป็นยุโรปไปนานแล้ว